โรซาเลียตัวแม่วงการละตินแท็กทีมลิซ่าเสิร์ฟความแซ่บไฟลุก โรซาเลียวิลาโตเบลาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรซาเลียเป็นศิลปินหญิงชาวสเปนที่ได้ทำลายกำแพงทางวัฒนธรรมด้วยการนำเอาดนตรีพื้นบ้านของสเปนมาผสมผสานกับดนตรีสมัยใหม่ เธอเริ่มสนใจดนตรีตั้งแต่อายุ 13 ปี และได้ฝึกฝนด้านดนตรีอย่างจริงจังที่วิทยาลัยดนตรีกาตาลุญญาการเรียนดนตรีพื้นเมืองฟลามิโกทำให้เธอได้สร้างสรรค์แนวเพลงที่ไม่เหมือนใครด้วยการผสมผสานระหว่างดนตรีพื้นบ้านและดนตรีฮิปฮอปจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเธอ การเดินทางสู่การเป็นศิลปินชั้นนำของโลก โรซาเลียเริ่มต้นอาชีพในวงการดนตรีด้วยการเป็นนักร้องอิสระในสถานบันเทิงและงานแต่งงาน แต่เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างเมื่อได้เข้าร่วมรายการประกวดร้องเพลงทีไซเคเวสแม้เธอจะประสบปัญหาทางด้านเสียงร้องระหว่างการประกวด ซึ่งทำให้เธอต้องพักฟื้นจากการผ่าตัด แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้และได้ปรับการร้องเพลงให้เหมาะสมกับเสียงของตนเอง ปี 2018 ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตของโรซาเลียเมื่อเธอปล่อยซิงเกิล MALAMENTE เพลงนี้กลายเป็นที่ฮือฮาอย่างรวดเร็ว และได้รับการยกย่องจากบิลบอร์ดว่าเป็นเพลงแห่งทศวรรษ ความสำเร็จนี้ทำให้โรซาเลียได้รับการยอมรับในฐานะศิลปินหญิงที่มีอิทธิพลในวงการเพลงลาตินอนอกจากนี้เธอยังเปิดตัวอัลบั้ม EL MQUEIER ซึ่งเปิดตัวที่อันดับหนึ่งของชาร์ต Latin Pop Albums อีกด้วย แท็กทีมพลังหญิงแกร่งกับลิซ่า การที่โรซาเลียได้มาร่วมงานกับลิซ่าในเพลง New Woman นั้นถือเป็นการรวมพลังหญิงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทั้งสองต่างมีความสามารถที่โดดเด่นและมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งทั่วโลก ผลงานเพลงนี้ไม่เพียงแค่เป็นการแสดงถึงความสามารถของทั้งสองคนแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความสำคัญของการเสริมสร้างพลังให้กับผู้หญิงในทุกๆ วงการ New Woman ได้รับการตอบรับอย่างดีจากทั้งแฟนเพลงและนักวิจารณ์โดยเฉพาะยอดรับชมที่ทะลุ 27 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมงเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อสองศิลปินหญิงที่มีพลังได้มารวมตัวกันผลลัพธ์ที่ได้ก็ยิ่งใหญ่เกินคาด โรซาเลียและลิซ่าไม่เพียงแค่เป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จในด้านดนตรีแต่ยังเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่แข็งแกร่งและมีอิทธิพลในระดับโลก การที่พวกเธอได้มาร่วมงานกันในครั้งนี้ไม่เพียงแค่สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการเพลงแต่ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลกในการต่อสู้เพื่อความสำเร็จของตนเองอีกด้วย